ขอบคุณมากครับพี่ตั๊กครับผมตั๊กตัวโกงนะครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับไปไหนเนาะนะเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ตั๊ก เดินทางปลอดภัยนะครับคุณพี่นะขอบคุณสำหรับสามช่านะครับพี่ตั๊กนะฮะตั๊กมหาชัยนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม มิตรภาพสายทางหลวงนะครับผมมิตรภาพสายทางหลวงนะฮะ